ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Slime Memory Isekai เหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม Slime ก็ มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาพร้อมกับตัวของตัวละครของตัวละครเฟรุน ที่เพิ่งจะเข้ามานะ ก็ เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะดี เอ่อ อ่ะมาดูกันว่ามันคือกิจกรรมอะไร เป็นกิจกรรมกล่องกล่อง Mimic Mimic Staying Quest อันนี้ก็คือน่าจะช่วยกันตีเป็นการช่วยกันทำ damage ก็คือ หรือค่ากล่อง Mimic นั่นแหละประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น คะแนนประมาณนี้ เพื่อปลดล็อกของก็สามแสนได้สามสิบ potion สี่แสนห้าหมื่นได้ เหรียญสามปีสิบเหรียญได้เหรียญออกตแกรมสิบเหรียญหลังจากหกแสนแล้วก็เจ็ดแสนห้าหมื่นได้ตั๋วเอ็นอาร์ซึ่ง อันนี้เป็นการทำร่วมกันของทางเซิร์ฟเวอร์ นะจะประมาณนี้แล้วมันมีทำไมถึงต้องมาทำคลิปนี้เพราะว่า ตัว quest นี้ มัน มันแจกของเยอะ เอ่อจะพูดว่าแจกของเยอะยังไงมันแจกตรงส่วนของอ่ะอันนี้ เห็นในตรงนี้ไหมตรง drop rate มัน drop ของพวกนี้เหมือนกิจกรรมไคจินเป๊ะเลย ก็คือเป็น item ที่เราจะต้องใช้ในการขึ้น ability ที่มันหาค่อนข้างยากหรือมันมันใช้จำนวนมากๆกับก้อนธาตุที่มันใช้จำนวนเยอะๆหรือของที่อัพอาวุธในการขึ้นเนี่ยมันหาไอ้ก้อนทองมันหามันมันใช้ reforge ได้ดีมากก็ อัตรา drop rate ของมันค่อนข้างดีในนี้ใน Mimic ในกล่อง Mimic ซึ่ง มันก็จะมี quest ย่อยด้วยให้เราตียี่สิบครั้งแต่ผมคิดว่า กิจกรรมนี้มันมีอยู่ถึง เหลือตอนนี้ผ่านมาสองวันแล้วน่าจะเหลืออีกเหลือหกวัน เราสามารถฟาร์มได้ คืออยากให้ทุกคนมาฟาร์มเพราะว่า สำหรับคนที่ไม่ทันกิจกรรมไกจินอ่ะมันจะขาดไอ้พวกก้อนสีพวกนี้ก็คือก้อน ability ก็คือ เอช พี Attack Defense แล้วก็ตัวของอ่า ไอตัวของไอ้พวกไอ้ Synergy Rate Key Rate อะไรพวกนี้มันจะตัวอัพเนี่ยมันจะขาดก้อนธาตุบางคนก็อาจจะขาดมาฟาร์มตรงนี้ได้ อ่ะแล้วก็จะมีคนสงสัยว่าไอ้ก้อนเนี่ยมันฟาร์มได้แค่สามก้อนเองเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยหาจากไหนพอเราฟาร์มสามก้อนตรงนี้หมดอ่ะคือเราสามารถฟาร์มด่านด่านพวกนี้ซ้ำๆได้ เราก็มาฟาร์มด่านพวกนี้ ซ้ำๆมันมันไม่การันตีนะว่าว่าจะได้ไอ้ก้อนเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ผมลงอ่ะมันบางครั้งมันก็ไม่ได้ เนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองลงกันให้ดูก่อนสักรอบหนึ่ง ผมก็ปล่อยไปเลยนะแบบ อืมสักประมาณ สามร้อย stamina ก็ลองลงมาแล้วก็ไปลองเก็บ เราสามารถปล่อยถ้าเป็นด่านที่เรามาเก็บหินเพื่อเอาไปลงด่านพิเศษอ่ะ มันจะสามารถกด auto farm ได้ อ่ะมาดูกันดูดูว่าลองลงให้ดูหนึ่งรอบว่ามันจะ drop ไหม มันด่านมันไม่ค่อยเก่งแล้วก็ตีตีไปเลย
おかげで手間が省けた。ちゃんとついてきてるな。下がっていろ。
อ่ะเดี๋ยวเราพอเราจบด่านนี้เราจะมาดูกันว่า มันจะได้ไหมส่วนตัวหินที่ใช้ในการเล่นด่านกล่อง Mimic
やるな。褒めてやるのだ。やるな。
อ่ะจบ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่ามัน drop อะไรบ้าง ปึ๊บ drop ปึ๊บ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 อ่าเห็นไหมมันไม่ได้ ซึ่ง ไอหินเมื่อกี้ หินก้อนเนี้ย มันมีโอกาส drop เฉยๆเราก็ต้องเราก็ลงไปเยอะๆอย่างอ่ะเดี๋ยวผมก็จะปล่อยทิ้งไว้เพราะว่าผมต้องการไอ้พวกตัว up ability เยอะๆเราก็จะ อ่ะเติม stamina ข้างหน่อยนึงสัก สองร้อยก่อนอ่ะ เติมเดี๋ยวเราก็จะปั่นเลย อ่ะแล้วก็กด ป้ายวิ่งปล่อยอย่างนี้เลย ปล่อย auto เลย อ่ะผมก็จะปล่อย auto ไว้ แล้วก็ แต่อันไอด่านเนี้ยพอเรามีพอเราได้มาใช่ไหมพอเราได้หินเนี่ยเห็นไหมผมมีเหลืออีกแปดอันผมรอ ไม่มีเหลือแปดอันเราก็จะมาลงด่านพวกนี้เราก็มาเราก็มาลงเก็บ Mimic ต่อ มันฟาร์มได้นะ เพราะว่ามันได้ก้อน ability เยอะมากอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ไอของเนี่ยเยอะมากแค่ไหนเนี่ยของตรงนี้นะมาดูกันว่ามันจะได้เยอะแค่ไหน มันเยอะกว่าด่านปกติมากมันอารมณ์เดียวกับไคจินเลย มันแค่จะได้เป็นก้อนใหญ่ ตรงมันแค่มันจะได้เป็นก้อนใหญ่แทนที่มันจะได้ก้อนเล็กด้วย แล้ว Mimic อ่ะมันฆ่าไม่ยาก Mimic มันฆ่าง่ายมาก สำหรับคนที่มีทีม speed อ่ะจะฆ่า Mimic ได้ไวแบบจบได้เร็วเร็วมากๆใน turn แรกเลยอาจจะ turn แรกเลยอะไรเงี้ย อ่า
あとは任せて。
เราก็หาทีมที่ที่เราคิดว่าของเราแรงแล้วก็ปิดได้ไวๆอ่ะมาลง Mimic มันก็จะเป็นการฟาร์มที่ไวแต่มันต้องฟาร์มมือนะกล่อง Mimic อ่ะข้อเสียของมันคือมันจะไม่เหมือนไคจินตรงที่มัน auto ไม่ได้ มันเฉพาะสำหรับคนที่มีเวลาว่างในการฟาร์ม เห็นไหมถ้า damage มันเยอะๆมันปิดใน turn เดียวจริงๆมันก็ปิดได้นะ เดี๋ยวจะลงให้ดูสองรอบว่ามันได้อะไรบ้าง เพราะของมันของที่ได้มันจะสุ่มให้เราแล้วค่อนข้างที่จะดีอ่ะ drop แล้ว มาดูกันกล่องแรก กล่อง Mimic อ่ะเห็นไหมมันได้อย่างละสิบห้าเลยนะ ปกติอ่ะเราเอา ถ้าเทียบแล้วอ่ะเราเอาห้า stamina ไปลงด่านใหญ่อ่ะ เผลอๆได้มาแค่สองสามก้อนเองสามสี่ก้อนเผลอๆสามสี่ก้อนด้วยซ้ำ เนี่ยแล้วได้ก้อนธาตุไปด้วยหนึ่งธาตุ มันเราใช้ด้วยใช้ตีว่าใช้ stamina แค่ห้าเนี่ยมันเท่ากับเราลงด่านเนี่ย มันเท่ากับเราไปหมุนด่าน auto เอ่ออันนี้ training แล้วก็ด่านนี้ นี่ expert มันเท่ากับเราเราไปลงด่านพวกเนี้ย มันเท่ากับเราลงด่านพวกเนี้ยประมาณ สามสี่ รอบได้เลยนะ เพราะว่าด่านพวกเนี้ยลงรอบหนึ่งอ่ะมันได้มันจะได้น้อยกว่าแน่นอนเผลอๆไม่ drop ด้วยอาจจะอาจจะ drop แต่ drop น้อยกว่า มันแค่ได้สีอื่นแล้วมีโอกาสได้สีรุ้งแค่นั้นเองแต่อันเนี้ยคือสำหรับคนที่ฟาร์ม ability อะผมว่ามันโอเคเลยนะมันมันตอบโจทย์แล้วมันได้หินธาตุเยอะ มันมัน drop มัน drop หินธาตุให้เราด้วยกิจกรรม Mimic อะ อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอีกสักทีหนึ่งสักสองรอบเพราะว่ามันปิดเกมไวก็จะทำให้ ดูอีกสักรอบเดี๋ยวเอาทีมที่ปิดไวๆหน่อย ก็ถ้ามีทีมไหนที่สามารถปิดได้ใน turn เดียวมันก็จะมันก็จะง่ายมันก็จะไว แล้วมันก็จะดูแบบมันก็จะดูน่าฟาร์มขึ้นมาแต่สำหรับใครที่แบบว่า เอ่อทีมที่มันต้องใช้ สองสาม turn มันอาจจะดูน่าเบื่อมันอาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามันต้องฟาร์มมือ อย่างของผมนี่มันปิดได้ใน turn เดียวมันก็จะดูง่ายๆอ่ะเดี๋ยวได้ดู อ่ะ ถ้าเป็นทีมมิลิมันออกตาแกรมอันนี้ก็จะปิดได้ใน turn เดียวเห็นไหม แล้วมันก็จะจบเลย แล้วเราก็มาดูของเนี่ยแล้วก็ฟาร์มแค่เนี้ยทั้งวัน ก็ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ ลองมาลงกันสำหรับคนที่กำลังหาตัวของ ability เห็นไหมเห็นไหมมันได้ทีละสิบห้ามันเยอะมากนะ ใช้ห้า stamina แต่ได้สิบห้าเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเยอะ ก็อย่าลืมไป ไปหาหินเนี่ย เอา stamina ไปหมุน auto ไว้ด่านพวกนี้ แล้วก็มาลงได้ อันนี้กิจกรรมอันนี้นะ ตัว Mimic เพราะว่ามันมีโอกาส drop ธาตุก้อนธาตุที่หายากๆ คือ ถ้าห้า stamina แล้วเราได้ก้อนธาตุมาหนึ่งธาตุถือว่าคุ้มแล้วนะ เพราะว่าการที่เราไปลงด่านที่ลงหาก้อนธาตุอะ เราไปหมุนพวกนั้นอะสามร้อย stamina เผลอๆเราได้แค่สองเม็ดเอง แต่นี้เนี่ยแบบ ห้า stamina แล้วเราได้หนึ่งก้อนนี่ถือว่าเยอะแล้วนะ เยอะมากแล้วนะ อ่า ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แล้วกันนะ สำหรับการฟาร์มของตัว Mimic ก็ใคร ใครที่กำลังขาดแคลนเรื่องของตัวก้อน ability ตรงนี้ ก็แนะนำให้มาฟาร์มได้ ใครต้องการก้อนธาตุก็มาฟาร์มได้ ใครต้องการหิน Reforge ก็มาได้ เป็นของ drop ที่ดีมากตรงนี้ อย่าลืมกันด้วย ก็ฝากไว้ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้รับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม เอ่อหรืออยากสอบถามพูดคุยกันเกี่ยวกับการจัดทีมอะไรพวกนี้ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ใต้ใต้คลิป ตรง description ก็อย่าลืม เข้ามา ถามข้อมูลหากันได้ แล้วก็อย่าลืม เข้ามาแล้วเวลาเข้ามาอย่าลืมยืนยันตัวตนกันด้วย ไม่งั้นจะไม่เห็นห้องนะ ก็สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ